เมาส์มอยเมาส์มอย <laughs> เมาส์มอยในประเทศอังกฤษเนาะถ้าหลายคนที่เคยมาอังกฤษเราก็จะรู้ว่าที่นี่นะคะเขาก็จะใช้เงินกันที่เป็นเงินสดค่อนข้างน้อย เขาก็จะใช้พวกการ์ด contactless อะไรอย่างนี้ค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเวลาเรามาเนี่ยเราก็ใช้ debit card credit card tap ไปได้เลยนะคะ หรือว่าเป็น contactless อะไรประมาณนี้เนาะ แล้วเวลาเราก็ไปซูเปอร์มาร์เก็ตอย่างนี้เราก็ถามราคาใช่ปะเขาก็จะแบบเราก็จะถามว่าแบบ how much this one อะไรประมาณนี้นะ แล้วก็อย่างเช่นถ้าคุยเรื่องเสื้อผ้าหรือว่าของที่เป็นไซส์ต่างๆนะก็จะเป็นแบบ Do you have this size แบบ medium large หรือว่าอย่างไซส์ทั่วไปไซส์ของผู้หญิงนะคะ ก็อย่างเช่นไซส์8ไซส์10 อย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็ถ้าคือมันไซส์ medium ไซส์กลางๆ ก็คือ 8 และ 10 ถ้าเกิดว่า large ก็ประมาณ 12 14 ประมาณนี้เนาะ การจ่ายเงินในประเทศอังกฤษนะคะ เราก็จะจ่ายแบบจ่าย cash นะคะ ก็บางร้านก็ยังรับเงินสดอยู่ บางร้านก็จะรับการ์ดอย่างเดียวนะคะ ก็คือแบบคิดว่าถ้าเป็นร้านที่รับการ์ดอย่างเดียวแล้วเป็นลูกน้องอยู่อะไรเงี้ย คือเขาได้ track ได้นะคะ จะไม่มีการแบบขโมยเงินสดเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกิดว่าใช้การ์ดจ่ายมันจะมี record อะไรแบบนี้เนาะ อันเนี้ยถ้าจะถามเขาว่าร้านนั้นรับการ์ดหรือเปล่า หรือว่ารับบัตรหรือเปล่านะคะ ก็ให้ถามว่า can I pay by card แบบนี้นะคะ หรือว่า can I pay by card please แบบนี้นะ ประมาณนี้นะคะ แล้วก็ที่นี่สังคมที่นี่นะคะ เขาก็จะไม่ค่อยใช้ถุงพลาสติกเท่าไหร่นะคะ เขาก็จะใช้ถุง fabric หรือว่าเป็นถุงที่ Bag for Life เดี๋ยวสตาร์จะเอาให้ดู ถุงที่ใช้ประจำก็จะเป็นถุงผ้าอย่างนี้เนาะ แล้วก็จะมีติดแล้วก็เอาติดกระเป๋าไปด้วย ติดแบบเวลาไปช้อปปิ้งอะไรเงี้ย แล้วก็จะมีถุงประมาณนี้นะคะ ที่เราเอาไปซื้อของก็มีเยอะเลยนะคะ เพราะว่ามันต้องใช้แล้วเดี๋ยวนี้ก็จะไม่ค่อยไปร้านที่แบบถ้าลืมถุงเขาก็มีถุงให้ที่ร้านนะเขาก็จะคิดเพิ่มเป็น 10p ถึง 30p 50p แล้วแต่ร้านนะคะ ก็แล้วเวลาสั่งอาหารนะคะ อันนี้ก็จะมาคุยเรื่องความเป็น British นิดหนึ่งนะคะ เรื่องการสั่งอาหารนะคะ เราก็ถ้าสมมติเป็นร้านอาหารเราก็สามารถที่จะโทรไปจองโต๊ะได้นะคะสำหรับใครที่เราก็จะโทรไปหรือจะ walk in ก็ได้ บางร้านก็จะไม่รับจองนะคะ ก็ walk in อย่างเดียวแต่ส่วนมากเลยนะคะ 95% ก็คือจะรับจองนะคะ แล้วเวลาที่เราจะจองโต๊ะนะคะ เราก็จะบอกว่า I just like to book a table for กี่คนก็ว่าไปนะคะ for two for four people หรือว่าแล้วก็บอกเวลานะคะว่าประมาณ 5 p.m. 7 p.m. ประมาณนี้นะคะ ถ้าเป็นดินเนอร์แล้ว เขาก็จะถามชื่อว่า book ในชื่อจองในชื่อใคร แล้วก็อาจจะขอเบอร์ติดต่ออะไรประมาณนี้นะคะ แล้วถ้าเราไปถึงร้านอาหารนะคะเราก็สามารถที่จะบอกเขาว่า could I have a menu ก็คือเมนู ที่แบบ ที่ถ้าสมมติว่าคือปกติทั่วไปแล้วเขาก็จะรวดเร็วการเอาเมนูมาให้นะคะ ส่วนที่ ถ้าเป็นร้าน บางร้านอย่างเช่นเป็นผับเป็นอะไรอย่างเงี้ยเราก็เดินไปสั่งได้เลยตรงหน้าบาร์นะ แต่ว่าถ้าเป็นร้านอาหารก็คือเขาจะมีมาแบบ table service ก็คือมาเสิร์ฟที่โต๊ะอาหารนะคะ หลายคนถามว่า คนที่เนี่ย <laughs> ถ้าเคยมาแล้วก็จะรู้ แต่ถ้าคนที่ไม่เคยมาเวลาจะเขาเข้าห้องน้ำนะคะ เขาก็จะแบบว่าเรียกว่า toilet นะคะ หรือว่า loo แต่ว่า loo ไม่ค่อยมีคนเรียก แต่ก็มีคนเรียกเยอะ แต่ คนถ้าเป็น tourist หรือว่าเป็นนักท่องเที่ยวก็จะเรียกว่า toilet นะคะ บางคนก็เรียก bathroom แต่ bathroom เหมือนกับว่า มันเป็น ห้องอาบน้ำมากกว่าที่จะเป็นแบบห้องน้ำนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้เนาะ ถ้าคนที่ <laughs> ทานอาหารในร้านแล้วก็อยากจ่ายนะคะ เป็นค่าอาหาร เขาก็เรียกคนมาเช็คเงินเก็บเงินอย่างนี้ใช่ไหมคะ บ้านเราก็คือเช็คบิลใช่ไหม แต่ที่นี่ก็จะเรียกว่า could I have the bill please ประมาณนี้เนาะ เพราะว่าเขาก็จะใช้คำเดี๋ยวจะเขียนขึ้นไว้ให้ตรงหน้าจอนะ แล้วก็ อย่างเช่น เราทานอาหารไม่หมด แล้วเราอยากเอากลับบ้านนะคะ ปกติทั่วไปคนอังกฤษเขาก็จะบอกว่า Can I have this one to take home อะไรประมาณเนี้ยหรือว่า Can you put this in the box for me to take home ประมาณนี้เนาะ แล้วก็ถ้าเป็นทิปพูดถึงทิป ที่ประเทศอังกฤษก็มันไม่จำเป็นนะคะ จะให้หรือไม่ให้ก็ได้ แต่ถ้าอยู่ในแถบลอนดอนเขาก็จะบวกเพิ่มเป็น 12.5% ไปแล้ว แต่ถ้าขอบรอบๆ นอกๆหน่อยก็จะไม่ส่วนมากร้านก็จะไม่ใส่ service charge ไปนะคะ ก็จะเราก็ไม่จำเป็นต้องให้ก็ได้ หรือว่าถ้าเราประทับใจเขามากๆอะไรเงี้ย ก็จะอยู่ที่ประมาณ ถ้าปกติก็จะ 10%ของ ราคานะคะ ก็บวกเพิ่มไป 10%หรือถ้าเราจะจ่ายการ์ดเราเอาเป็นเงินสดให้น้องคนพนักงานที่มาเสิร์ฟเราแบบนี้ก็ได้นะ อย่างเช่นแบบ คือเขาจะไม่strict เหมือนประเทศแบบฝั่งอเมริกาอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบ เพราะว่า ฝั่งโน้นเขาก็จะแบบ strict ต้องมีทิปประมาณ 20% 15% 25% อะไรประมาณนี้ แต่ที่นี่คือไม่ให้ก็ไม่เป็นไร ถ้าเราไม่ประทับใจแล้วก็ไม่ให้เลยสักบาทหนึ่งก็ไม่เป็นไรนะคะ อันนี้ก็คือในวัฒนธรรมของอังกฤษเขาก็แล้วแต่คล้ายๆที่เมืองไทยนะคะ คือทิปก็ได้ไม่ทิปก็ได้แบบนี้เลยนะคะ ง่ายมากๆ โอเค นี่คือเรื่องราวในประเทศอังกฤษวันนี้เอาไปแค่นี้ก่อน เดี๋ยววันหลังเดี๋ยวสายจะมาคุยใหม่นะ มาเม้าท์มอยว่ามีอะไรอยากจะมาทำประโยชน์ให้กับหลายคนมาแบบ มาบอกเล่าเกี่ยวกับการเป็นอยู่ในประเทศอังกฤษนะว่าโอเคเราเดี๋ยวจะมาเล่าเรื่องอื่นๆด้วยนะ เรื่องการเป็นอยู่ที่นี่หน้าหนาวอะไรอย่างเงี้ย โอเค วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย แล้วก็อย่าลืมกดติดตามเดี๋ยวจะมาเล่าสู่ฟัง <laughs> เล่ากันฟังอีกค่ะ